รู้ว่าได้มาเป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตรู้สึกยังไง คอนเสิร์ต
ยากจังเลย ได้มาร่วมงานกับพี่โตเนี่ยรู้สึกว่าเออมันเหมือนเป็นประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นในฐานะ คนทำเพลงแล้วก็ที่อยู่ในวงการบันเทิงเคยมันเหมือนเป็น certificate ของเราเลยนะว่าเฮ้ยในที่สุดเราได้ร่วมงานกับคนกับคนที่เรานับถือกับคนที่แบบตอนเด็กๆเราไม่คิดไม่ฝันว่าตอนเราได้ร่วมงานกับเขาอะพอได้เราได้ได้ร่วมงานกับเขาเนี่ยเราก็จะแบบอืมภูมิใจตัวเองว่ะว่าแบบเฮ้ยมันมีวันนี้ อันนี้เนี่ยบอกเนี่ยภูมิใจเนี่ยภูมิใจในตัวเองมากแล้วก็ฝากเพื่อนๆมาซื้อบัตรนะคะคอนเสิร์ต Piano and I The Magic Seven Concert นะคะ ซึ่งมีดาราหลายๆท่านนักร้องหลายๆท่าน professional หลายๆท่านนะคะ มาร้องแล้วก็มาเป็น guest ในครั้งนี้นะคะ รวมถึงพี่โตด้วยนะคะเนี่ยว่าน่าดูมากคือเป็นเนเองเนี่ยก็อยากจะไปนั่งดู <laughs> ใช่คอนเสิร์ตจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้นะคะ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ จะจัด สอง รอบด้วยกันนะคะ คือบ่ายสองและหนึ่งทุ่มค่ะ มากันเยอะๆนะจ๊ะ